ล้มก็ลุกได้นะครับ ถ้ามีสิ่งนี้นะครับผม สวัสดีครับพ้อกับผมนะครับ ช่องของเคนตะ Channel นะครับผม การเฮ็ดโคกหนองนา การเฮ็ดเกษตรผสมผสาน และการเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่ ล้มก็ลุกได้นะครับ ถ้าเรามีนะครับ มีความอยากนะครับ อยากจะได้มันมาจริงๆนะครับบ่ว่าเรื่องใดนะครับบ่ว่าจะสินอกเหนือจากการเฮ็ดโคกหนองนา การเฮ็ดเกษตรผสมผสาน หรือว่าการเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ล้มก็ลุกได้นะครับ ถ้าเรามีความอยากนะครับ อยากหลายนะครับ อยากหมายที่นี่ผมอยากได้นะครับ อยากได้โคกหนองนานะครับ อยากมีโคกหนองนาเป็นของเจ้าของนะครับ คนที่เป็นแบบนี้นี่ไม่ว่าจะทำอะไรนะครับผม เขาสิผีเอาจนได้ว่าง่ายๆ ต่อให้ว่ามันบ่ได้ ต่อให้ว่ามันมีอุปสรรคนะครับ มีปัญหาหลากหลายปัญหาบ่ว่าสิเป็นหนึ่งเรื่องของแหล่งน้ำนะครับบ่ว่าสองสิเป็นเรื่องของความแห้งแล้งสภาพอากาศแห้งแล้งนะครับ หรือสามแม้กระทั่งเรื่องของเงินทุนนะครับ ในการเฮ็ดโคกหนองนา คนที่เขาอยากได้อีหลีนี่เขาสิมองหามุมที่แบบว่าเฮ็ดจั่งใดสิเฮ็ดให้ได้นะครับผมทำยังไงจะสามารถทำได้ แม้ว่าในการทำนั้นจะเริ่มจากเล็กๆก็ตาม ตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญว่าล้มก็ลุกได้นะครับ เพราะว่าจั่งใดคือว่าจั่งซั้นนะครับ ถ้าสมมุติว่านี่เฮาเฮ็ดไปแล้วนี่ มันบ่ประสบผลสำเร็จตามที่เฮาตั้งเป้าไว้ มันก็คือความล้มเหลวเนาะ ล้มเหลวแต่ว่าเฮาบ่ได้ล้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเฮาก็ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาสู้ได้คือเก่านะครับ เพราะว่าพื้นที่ในประเทศไทยของเฮา เคนตะเชื่อว่านะครับผม สามารถเพาะปลูกได้ทุกๆอย่างนะครับ เพราะว่าพื้นที่ในประเทศไทยนี่เป็นแหล่งเกษตรกรรมนะครับอย่างดีนะครับ สภาพอากาศสภาพแวดล้อมเหมาะนะครับ แต่ละพื้นที่เหมาะกับพืชแต่ละชนิดปลูกได้เป็นอย่างดีนะครับ ดังนั้นข้อแม้ว่าความแห้งแล้งหรือว่าบ่มีแหล่งน้ำนี่ มันก็เป็นปัญหาก็จริงอยู่ แต่ว่าด้วยคนที่เขาคิดนะครับ คิดอยากได้นะครับ อยากได้โคกหนองนา อยากมีแหล่งอาหารเป็นของเจ้าของ อยากมีรายได้เนาะ สร้างรายได้ตามมาเป็นของเป็นของเจ้าของ รายได้ที่ว่านี้นะครับ เคนตะหมายถึงรายได้แบบขั้นบันไดนะครับ ต้องบอกว่าจังสั้นนะครับผม เพราะว่าสิได้เข้าใจตรงกันนะครับ ในการเฮ็ดโคกหนองนา ในการเฮ็ดเกษตรผสมผสาน หรือว่าเกษตรทฤษฎีใหม่ รายได้ที่ได้มันสิเป็นแบบขั้นบันได เริ่มก้าวจากก้าวเล็กๆนะครับ คือแบบว่ารายได้หน่อยก่อน ข- ขยับขึ้นไปตามลำดับตามจำนวนปีที่เฮาเฮ็ดนะครับ อันนี้สิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์และบอกบ่งบอกได้เลยนะครับ เพราะว่าเคนตาเคยเฮ็ดเคยเคยทำมาแล้วนะครับ เก้าปีนะครับ ก็เลยสามารถที่สิบ่งชี้ได้ว่า ลำดับเอ่อรายได้ที่ได้นี่มันสิเป็นแบบขั้นบันได มันบ่สามารถที่สิได้แบบเงินก้อนคือเฮาเฮ็ดพืชเชิงเดี่ยวได้เด้อครับเด้อพืชเชิงเดี่ยวนี่คือว่ามันสามารถที่แบบ ได้เงินก้อนมาเลยแต่ความเสี่ยงมันสูงนะครับความเสี่ยงก็คือทุกคนรู้ดีเนาะตั้งแต่พ่อแม่เฮานะครับทำไร่ทำนาทำอ้อยนะครับทำมันสำปะหลังนี่สิฮู้ว่าปีใดราคาดีก็ได้หลายอยู่นะครับแต่ว่าปีไหนไม่เป็นราคาเลยก็ไม่ได้นะครับผมดังนั้นนะครับบางเทื่อก็เสมอทุนบางเทื่อก็ขาดทุนก็ขนาดว่านะครับขนาดว่าเรานี่พ่อแม่เฮานี่นะครับรุ่นรุ่นปู่รุ่นรุ่นปู่รุ่นย่าเรานี่เว้าง่ายๆรุ่นตารุ่นยายเรานี่เฮานี่ขนาดว่าเฮ็ดขาดทุนก็ยังยอมเฮ็ดนะครับผมสังเกตเบิ่งบ่นั่นเพราะอะไรนะครับเขาก็มองเห็นว่าล้มแล้วลุกได้ในมุมของเคนตะนะครับผมบ่แม่นว่ามันบ่ดีนะครับแต่ถ้าเราทำแล้วโดยที่เราไม่คิดนะครับบ่คิดว่า ระยะ ห้าปีข้างหน้าสิบปีข้างหน้านี่เฮาเฮามันเฮาขยันก็จริงอยู่แต่ถ้าถ้าเราไม่คิดวางแผนเลยว่าห้าและสิบปีข้างหน้านี่การที่เราทำณปัจจุบันนี้เนี่ยมันมันสิสะท้อนผลไปจนฮอดห้าปีสิบปีข้างหน้าเด้ครับผมมันบ่แม่นว่าเราทำปีต่อปีนะเหมือนพืช เชิงเดี่ยว อย่างอ้อยอย่างมันอย่างข้าวบ่ได้บอกว่ามันไม่ดีแต่เราลดพื้นที่ลงถ้ามันเมื่อเทียบแล้วมันดีจริงๆนะครับผมระหว่างการเฮ็ดโคกหนองนาการเฮ็ดเกษตรผสมผสานหรือว่าการเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่เทียบกับการเฮ็ดแบบว่าพืชเชิงเดี่ยวแล้วนี่ ลองเทียบเบิ่งนะครับผมผลตอบรับที่ได้นี่มันมันสิซอยทุ่นแรงในระยะเวลาห้าปี ปีที่ห้านี่ มันสิเห็นผลอย่างชัดเจนในมุมของเคนตะปีที่ห้านะครับผมผลอย่างชัดเจนรายได้ก็สิเพิ่มนะครับเพิ่มตั้งแต่ปีแรกนั่นแหละครับผมค่อยๆเพิ่มมานะครับตามความรู้ความสามารถของแต่ละบุคคลนะครับดังนั้น ตัวนี้สิเป็นตัวชี้วัดว่าห้าปีสิบปีข้างหน้านี้ระหว่างคนที่เฮ็ดพืชเชิงเดี่ยวและเกษตรผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่หรือโคกหนองนานี่คนไหนจะรุ่ง คนไหนจะร่วงนะครับผมมันเป็นตัวยืนยันมันบ่แม่นว่าเฮ็ดมื้อนี้ เฮาสิไปเทียบกับเขาในปีนั้นเลยบ่ได้นะครับผมสำหรับการเฮ็ดโคกหนองนาการเฮ็ดเกษตรผสมผสานและการเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่เทียบกับการเฮ็ดพืชเชิงเดี่ยวแบบนั้นบ่ได้นะครับดังนั้นเฮาต้องแพลนไว้แพลนนี่หมายถึงว่าวางแผนไว้นะครับห้าปีข้างหน้าสิบปีข้างหน้าเฮาอยากเป็นแบบใดเฮาก็ต้องเฮ็ดแบบนั้นนะครับในช่วงห้าปีสิบ สามเอ้ยหนึ่งถึงห้าปีนี่เฮาต้องมีวินัยทำอย่างสม่ำเสมอนะครับในการลงมือเฮ็ดลงมือทำนะครับทำทุกวันนะครับอันนั้นล่ะครับคือการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปสู่ทางที่ดีนะครับผม มันก็สิต้นไม้มันก็สิค่อยๆโตขึ้นส่วนการเป็นแหล่งอาหารนี่เฮาได้อยู่แล้วนะครับผมเฮาเราไม่ต้องคิด คิดมากเลยเรื่องแหล่งอาหารถ้าเราทำแบบประจำสม่ำเสมอนะครับมีระเบียบวินัยนะครับผมด้ามกินซื่อๆนี่โอ้ยบ่อยากเว้านะครับผมสำหรับการทำเกษตรผสมผสานการทำโคกหนองนาและการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ต่างกันหลายนะครับกับการเฮ็ดพืชเชิงเดี่ยวเพราะว่าพืชเชิงเดี่ยวเฮาปลูกแต่มันเนาะเฮาปลูกแต่ข้าวเฮาก็ได้กินแค่อย่างเดียวเฮาก็ได้ขายแค่อย่างเดียวนะครับผมดังนั้นการเฮ็ดโคกหนองนานี่มันสิมีมีเรื่องของแหล่งอาหารเป็นหลักเป็นปัจจัยสำคัญที่เคนตาเน้นมาตลอดเลยนะครับผมสองก็คือแหล่งรายได้นะครับสามก็คืออ่าที่ที่พักที่อาศัยนะครับในการที่แบบว่าเฮามีอยู่กับธรรมชาตินะครับสิ่งนี้แล้วก็สุขภาพตามมาจิตใจที่ดีก็ตามมาเคนตานี่พออยู่ในบ้านนี่สิบ่สู้อยู่ในอยู่ในสวนนะครับอยู่ในสวนของเรานะครับอากาศมันดีนะครับความเงียบสงบนะครับจากที่แบบว่าเฮาปวดหัวเนาะด้วยเรื่องต่างๆใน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 หมู่บ้านเนาะคนนั้นก็เว้าจังซั่นแน่คนนี้ก็เว้าจังซี่แน่นะครับผมหมายถึงว่าบ่แม่นว่าเว้าให้เฮาดอกหมายถึงมันหลายเรื่องนะครับหลายคนก็หลายเรื่องนะครับพอออกมาอยู่แบบเงียบสงบนี่อากาศมันโล่งโปร่งนะครับผมสุขภาพเฮาก็ดีนะครับผมในการเอ่อเฮ็ดเกษตรผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่และโคกหนองนานะครับอันนี้คือปัจจัยที่ อันนี้คือปัจจัยที่สิได้เลยนะครับคือจุดเด่นที่สิได้จากการเฮ็ดโคกหนองนาการเฮ็ดเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่และอีกเรื่องนึงที่ตามมาก็เรื่องของการผ่อนแรงนะครับการเฮาก็สิผ่อนแรงเจ้าของได้หลายนะครับในช่วงระยะเวลาห้าปีขึ้นไปนะครับหลังจากนั้นแล้วนะครับผมเฮาเฮ็ดมาเอ่ออย่างเหน็ดเหนื่อยแล้วหนึ่งถึงห้าปีนี่พอปีที่ห้าปีที่หกนี่เฮาสามารถที่สิผ่อนแรงเฮาได้แล้วนะครับหรือบางคนก็ภายในสามปีนี่เนาะเขาตั้งใจอีหลีก็ได้นะครับดังนั้นนะครับการที่สิแลกมาของโคกหนองนาการเฮ็ดเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับในการที่เฮาล้มก็ลุกได้คือเคนตาวานะครับผมเริ่มต้นใหม่นะครับผมตั้งใจใหม่นะครับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเจ้าของใหม่นะครับในการเฮ็ดโคกหนองนาในการเฮ็ดเกษตรผสมผสานในการเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่ตั้งตั้งเป้าไว้ว่าอยากได้นะครับความอยากนี่เจ้าต้องตั้งเป้าได้ว่าความอยากของเจ้ามันระดับกี่เปอร์เซ็นต์นะครับในมุมของเคนตานี่ความอยากเคนตาสิตั้งใจเกินร้อยไว้เลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบไว้เลยนะครับบ่ตั้งใจแค่ร้อยเพราะว่าการตั้งใจแค่ร้อยนี่เฮาตั้งไม่หยังที่มาตรฐานมันไว้ต่ำนี่มันมักจะได้ต่ำกว่ามาตรฐานเสมอเนาะต้องว่าจักซั่นนะครับผมดังนั้นการตั้งเป้าในการที่เฮาสิบ่ล้มลุก คุกเอ่อเขาเอิ้นว่าเฮาสิบ่ล้มนะครับ เพื่อป้องกันความเสี่ยงเฮาต้องตั้งเป้าไว้ให้อยู่ระดับสูงกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในการตั้งเป้าว่าความอยากได้ของฉันนี่คือต้องมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อยก็ว่าไปนะครับแต่ผลที่ได้จริงๆเนี่ยมันสิอยู่ประมาณนี้แหละครับผมห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบเนาะต้องเว้ากันตามตรงการเฮ็ดโคกหนองนาการเฮ็ดเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่แต่ไผที่ตั้งเป้าไว้ต่ำหลายนะครับตั้งเป้าในการทำไว้ต่ำมากนะครับคืออยากได้ก็อยากได้อยู่นะครับแต่ว่า ด้วยพฤติกรรมของเจ้าของบ่เปลี่ยนแปลงนะครับบ่เปลี่ยนแปลงไว้ความอยากได้จริงๆนะ อ่าอยากได้เพื่อหยังนะครับแล้วก็มองบ่เห็นว่าประโยชน์ที่สิได้รับจริงๆเนี่ยเพื่ออะไรนะครับบางคนก็เล็งใส่รายได้หลายนะครับเล็งใส่รายได้เยอะไปมันก็ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับมันก็ล้มลุกนะครับมันก็ล้มล้มแล้วลุกบ่ได้นะครับเพราะว่าเฮาลงทุนไปหลายเสียเวลาไปนำนะครับเรื่องอื่นผัดบ่ได้เฮ็ดนะครับผมดังนั้นนะครับผมการที่เฮาสิล้มแล้วลุกขึ้นมายืนนี่เฮาต้องตั้งเป้าเจ้าของใหม่นะครับผมตั้งเป้าให้เจ้าของให้ดีๆเติมความอยากเข้าไปใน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 ตัวตนของเฮาว่าเฮาอยากได้โคกหนองนาจริงๆบ่ถามเจ้าของก่อนนะครับผมเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้ชื่นชอบ การเฮ็ดโคกหนองนาการเฮ็ดเกษตรผสมผสานหรือว่าการเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่อย่างที่เคนตะทำต้องบอกว่าจังซั่นเพราะว่าคนเฮามันมีหลายมุมมองเนาะความความชื่นชอบของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับเฮาก็ต้องมองหลายมุมคือกันนะครับ รับฟังความคิดเห็นของคนที่เขาไม่ชอบนะครับผมแล้วก็คนที่เขาชอบนะครับผมต่างคนก็ต่างมองประโยชน์บ่คือกันนะครับดังนั้นนะครับผมสำหรับคนที่คนที่มองคือเคนตะมองนะครับหมายถึงว่ามองเล็งเห็นว่าไอ้การเฮ็ดโคกหนองนาการเฮ็ดเกษตรผสมผสานหรือว่าการเฮ็ดเกษตรทฤษฎีใหม่เป็นแหล่งอาหารสำคัญเลยในจุดแรกนะครับคนเหล่านี้นะครับเขาเขาเขาก็สิบ่ได้เดือดร้อนถึงขนาดว่าต้อง ต้องแบบว่าดิ้นรนหยังหลายนะครับเพราะว่าต้องไปหารายได้ทางอื่นด้วยในการประคับประคองเพื่อให้โคกหนองนาตัวเองนะมันอยู่รอดไปได้นะครับอันนี้ต้องบอกตามความเป็นจริงนะครับผมบ่แม่นว่าเฮาสิมาคุกแต่อยู่กับคุกคีแต่อยู่กับโคกหนองนาอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเฮาบางทุกๆคนเคนตาเชื่อว่ามีภาระหน้าที่ในการจะต้องรับผิดชอบครอบครัวเหมือนกันนะครับผมซอยกันทำซอยกันเฮ็ดยิ่งยิ่งคนในครอบครัวเยอะนะครับยิ่งแบบว่าสะดวกสบายขึ้นนะครับถ้าสมมุติว่ามีลูกมีเมียซอยเนาะก็จะสะดวกสบายยิ่งขึ้นในการทำโคกหนองนาในการทำเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่ยิ่งหลายไม้หลายมือเนาะต้องบอกว่าจังสั่นนะครับในการ ถ้าสมมุติว่าเฮาลุกขึ้นมาได้แล้วนะครับมันสิเป็นสิ่งที่ยั่งยืนอีหลีอยู่ สิ่งที่มองเห็นในอนาคตห้าปีสิบปีข้างหน้านะครับความยั่งยืนนี้มันจะอยู่กับเราไปตราบนานเท่านานเนาะต้องคิดบอกว่าจังสั่นตราบใดที่เรายัง มีความสม่ำเสมอและดูแลนะครับเอาใจใส่นะครับในการเฮ็ดโคกหนองนาในการเฮ็ดเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับดังนั้นนะครับการที่เฮาสิล้มแล้วลุกได้สิ่งหนึ่งนะครับเราอย่าไปฟังคนรอบข้างมากนักนะครับถ้าเฮาเฮ็ดตั้งใจสิเฮ็ดหยังนะครับศึกษาข้อมูลให้ดีๆนะครับคนรอบข้างอาจจะไม่คิดไม่เหมือนเราคือเคนตาว่าบางคนที่เขาบ่มักโคกหนองนาบ่บ่บ่ชอบในการเฮ็ดเกษตรนะครับบางคนเขาก็ชอบค้าขายนะครับค้าขายในแบบที่แบบว่าบ่แม่นแบบเฮาเฮาเอาของโคกหนองนาไปขายเนาะอาจสิไปทำธุรกิจมีหยังจังซี่ก็เป็นอีกมุมมองนึงนะครับของเขานะครับเฮาก็ต้องยอมรับเพราะว่าเขามีความชำนาญนะครับ แบบนั้นนะครับผมดังนั้นนะครับการเฮ็ดโคกหนองนานี่ เราสามารถเล็งเห็นผลได้ชัดเจนนะครับ เป็นหยังคือว่าเล็งเห็นผลได้ชัดเจนนะครับผม คือว่าถ้าเราปลูกกล้วยเราก็ได้กินกล้วยนะครับผม ถ้าเราปลูกผลไม้อย่างมะมะพร้าวนะครับก็ได้กินมะพร้าวนะครับ มะม่วงก็ได้กินมะม่วงนะครับ ลิ้นจี่ส้มโอนะครับก็ปลูกลิ้นจี่ก็ได้กินลิ้นจี่ปลูกส้มโอก็ได้กินลิ้นส้มโอนะครับ ที่แน่ๆคือมันเล็งเห็นไผเฮ็ดกันไผไผเฮ็ดก็ได้กินแน่นอนถ้าปลูกแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันบ่คืออย่างอื่นนะครับ อย่างสมมุติว่าอย่างเป็นครีเอเตอร์นะตอนนี้เนาะต้องขอต้องต้องเว้าถึงเอ่อเชฟกระทะเหล็กเนาะกระทะฮ้างเหรอเออเชฟกระทะฮ้างนะครับผมที่เพิ่นสร้างรายได้ในเรื่องของ Facebook นะครับ Facebook หลายครึ่งแสนนะครับ บางคนนี่อาจสิแบบว่าโอ้เห็นเงินแล้วตาโตนะครับ ดังนั้นนะครับต้องบอกเตือนต้องย้ำกันนะครับ ว่าเพิ่นแลกมาด้วยอ่าหนึ่งนะครับในมุมมองของเคนนะอ่าในของเคนตะนะครับของเชฟกระทะฮ้างนี่นะครับผมกระทะฮ้างเนาะเขาเอิ้นเนาะเคนตะก็บ่ค่อยได้เบิ่งดอกแต่ก็เคยเห็นผ่านๆอยู่นะครับผมอ่าเท่าที่เคนเคนตะลองเบิ่งมื้อคืนนี่นะครับผมเพราะว่าเป็นข่าวดังนะครับผมเคนตะว่าสิ่งหนึ่งที่ที่เพิ่นเฮ็ดได้ก็มาจาก character ของตัวเพิ่นเองนะครับมาจากจิตวิญญาณนะครับมาจากความเป็นจริงภายในของตัวเพิ่นเอง ซึ่งหลายๆ คนไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ในมุมมองในมุมมองของเคนตะนะครับผมบ่สามารถลองลอกลอกเลียนได้นะครับ เพราะว่าอย่างนะครับสไตล์ในการเฮ็ดของเพิ่นมันเป็นแบบนั้นนะครับผมดังนั้นหลายๆ คนก็อาจสิคาดหวังว่าโอ้อยากเฮ็ดคือเพิ่นเด้แม่นนะครับเราสามารถคาดหวังได้นะครับและและสามารถทำตามได้ถ้าคุณมีความตั้งใจจริงนะครับแต่ผลลัพธ์สิออกมาแบบใดนั้นเราก็ต้องยอมรับนะครับแต่ในมุมมองของเคนตาคิดว่านะครับผม เพิ่นได้มาก็ด้วยความว่าทำอย่างสม่ำเสมอและความมีเป็นตัวตนเฉพาะเอกลักษณ์ของคนคนนั้นนะครับผมบ่ว่าผู้ใดนะครับที่เป็นครีเอเตอร์เจ้าสิสังเกตเห็นว่านะครับถ้าเรามีความเป็นตัวตนของตัวเองนะครับหมายถึงว่าจิตวิญญาณของตัวเองในการเว้าในการว่าในการพูดนะครับในการนำเสนอนะครับคือของเคนตาก็เป็นแบบนี้นะครับผมเฮาเฮาเป็นตัวของเจ้าของนะครับมันจะเอ่อสิมีคนนะครับจะจะมีเอ่อคนที่ชอบในมุมมองของเราแบบนี้ก็มีนะครับบ่ชอบในมุมมองของเฮาแบบนี้ก็มีนะครับดังนั้นเฮาก็ต้องเกาะกลุ่มนะครับเกาะกลุ่มว่าเราเราจะอยู่กลุ่มไหนนะครับหมายถึงว่าอ่าเฮาสิเอากลุ่มไหนนะครับผมนั่นคือกันนะครับผมของเชฟกระทะหางกระทะห้างนะครับผมกระทะห้างนี่ของเพิ่นก็คือกันนะครับเพิ่นก็เป็นเชฟเด้เพิ่นเฮ็ดกับข้าวเป็นนะครับผมต้องบอกว่าเพิ่นก็มีฝีมือนะครับความถนัดของเพิ่นคือเป็นเชฟมาก่อนนะครับดังนั้นคนสิไปลอกเลียนแบบเคนตาคิดว่านะอะไรที่ตามๆกันนี่มักจะไม่สำเร็จ ถ้านะครับถ้าบ่ได้มาจากความตั้งใจจริง และก็มีจิตวิญญาณนะครับของการเป็นครีเอเตอร์นะครับเห็นบ่หลายๆอย่างมีช่วงหนึ่งที่ยำนะครับยำนี่คือตามกระแสเนาะยำใครก็ยำยำยำขายพอยำยำออกไปไอ้เฮายำเฮ็ดอาหารยำหลายๆอย่างต่างคนต่างยำแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่ามันมันก็ เลิกตามกระแสไป อันนี้ก็คือการเคนตามองว่าของของเพิ่นก็น่าสิแบบว่าอีกบ่โดนนะครับมันก็สาเพิ่นก็สามารถสร้างรายได้อยู่แล้วเพราะว่าเพิ่นอยู่โตแล้วเจ้าของที่เพิ่นเป็นครีเอเตอร์นะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่าพวกเราไปตามหลายจังซี่เนาะเราก็ต้องมีมีมีหยังที่แตกต่างนะครับในการที่สินำเสนอนะครับผมแต่นะครับผม แต่อย่างโคกหนองนานี่มันมันสิแตกต่างจากของเพิ่นเลยนะครับผมเพราะว่าจังไดถ้าเราทำในพื้นที่ของเรานี่เราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับผมเฮามีความตั้งใจมุ่งมั่นนะครับคือเคนตาวาเลยล่ะปลูกกล้วยก็ได้กินกล้วยปลูกส้มโอก็ได้กินส้มโอเจ้ามันสิหนีไปจากหนีบ่ได้นะครับผมเป้าหมายมันเห็นเห็นชัดเจนกว่าการไปทำอย่างอื่นในมุมของเคนตามันจับต้องได้บ่ว่าสิเป็นรูปธรรมนามธรรม แต่ถามว่ามันยากบ่ ก็ตอบว่ามันยากอยู่นะครับผมยากและเหน็ดเหนื่อยเหมือนกันนะครับมันไม่ใช่ว่าจะได้อะไรมาง่ายๆนะครับต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับในการเฮ็ดโคกหนองนาในการเฮ็ดเกษตรผสมผสานหรือว่าเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับผมดังนั้นนะครับคนที่ล้มแล้วลุกนะครับ ล้มแล้วต้องลุกต้องบอกว่าจังซั่นนะครับสำหรับผู้ใดที่ล้มแล้วต้องลุกในการเฮ็ดโคกหนองนานะครับถ้าอยากประสบผลสำเร็จนะครับต้องตั้งความหวังไว้นะครับความหวังที่ว่านะครับความอยากนะครับความอยากที่อยากจะได้อยากจะมีอยากจะเป็นนะครับในการเฮ็ดโคกหนองนาในการเฮ็ดเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ วางแผนไว้ว่าห้าปีข้างหน้าสวนของเฮามันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับผมแล้วก็เฮ็ดทุกมือทุกมือระยะเวลาหนึ่งถึงตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงห้าปีนะครับเคนตะเชื่อว่า เชื่อได้เลยว่าถ้าไม่มีถ้าคุณทำอย่างสม่ำเสมอสม่ำเสมอและมีวินัย นะครับทุกๆวันการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะครับในการเฮ็ดโคกหนองนาในการเฮ็ดเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่อ่ะอันนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามรับชมรับฟังช่องของเคนตา Channel นะครับดังนั้นนะครับผม ต้องล้มแล้วก็ต้องลุกนะครับสำหรับการเฮ็ดโคกหนองนานะครับผมบ่มีอุปสรรคใดมาขวางกั้นการเฮ็ดโคกหนองนาพวกเฮาได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น เรื่องของ ความแห้งแล้งนะครับผมหรือว่าเรื่องแหล่งน้ำนะครับเราก็ต้องพยายามหานะครับในจุดที่เราต้องการนะครับเพราะว่าบ่มีสิ่งไหนเกินความสามารถอย่าง คนเราแน่นอนครับผมสวัสดีวันนี้สวัสดีครับ